สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับมานำเสนอนะครับผานสามนะครับใบยี่สิบสองนิ้วนะครับตัวนี้มีคัดท้ายให้ครบนะครับใส่รถรุ่น L ไม่เกินห้าสิบแรงนะครับ ของรถรุ่น L นะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาต่อรองได้ ครับสภาพประมาณนี้ ครับ คัดท้ายมีครบนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับใครสนใจนะครับโทรสอบถามได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ร้านตั้งอยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ออกจากตัวอำเภอกุดจับมาสองกิโลนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับห่างจากปั๊มบางจากสองร้อยเมตรครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับโทรสอบถามได้ครับโอเคครับฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ